บ้านไม้สองชั้นในชุมชนเล็กๆริมคลองมักจะคึกคักตั้งแต่เช้าเพราะเสียงบ่นของสมชายดังก้องไปทั่ว มะปรางถุงเท้าฉันหายไปไหนอีกแล้วเมื่อวานเพิ่งซักไม่ใช่เหรอ หญิงสาวร่างเล็กในผ้าถุงลายดอกยืนหัวเราะคิกคักอยู่หลังประตูถือถุงเท้าอีกข้างหนึ่งแกว่งไปมา อยู่นี่จ้าพี่ชัยอยากให้พี่ได้ออกกำลังกายตอนเช้าบ้างจะได้ไม่อ้วนไง สมชายทำหน้ามุ่ยถอนหายใจยาวๆแต่ก็ต้องรีบคว้าถุงเท้าไปใส่ เพราะต้องไปทำงานก่อสร้างเช้าๆของทุกวัน ทุกเช้าเป็นแบบนี้เสมอเสียงบ่นเสียงหัวเราะปนกันไปกลายเป็นเพลงประจำบ้านที่คนข้างๆยังแอบขำเย็นวันหนึ่ง หลังจากเหนื่อย ทั้งวันสมชายกลับบ้านมาด้วยท้องว่างโตแต่พอถึงโต๊ะอาหารที่มะปรางจัดไว้เรียบร้อยข้าวแกงร้อนๆอยู่ตรงหน้าเขากลับหาช้อนไม่เจอ มะปรางช้อนฉันละไหนบอกจะจัดโต๊ะให้เสร็จไง หญิงสาวหัวเราะเบาๆก่อนยกช้อนออกมาจากกระเป๋าเสื้อ อยู่นี่จ้ะ แต่วันนี้อยากให้พี่ลองกินข้าวแบบคนสมัยก่อนใช้มือนะคะพี่ สมชายแทบจะสำลักลมหายใจ โอ๊ยผู้หญิงอะไรทำกับข้าวอร่อยแต่ดันแกล้งให้ผัวกินข้าวด้วยมือนี่นะ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมใช้มือหยิบข้าวเข้าปากเพราะความหิวเสียงบ่นดังลั่นแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเอ็นดูวันหยุดเสาร์สมชายตั้งใจนั่งดูทีวีเงียบๆแต่แล้วกาแฟถ้วยโปรดที่มะปรางยกมาเสิร์ฟกลับทำให้เขาตาโตทันที อาแฮมมะปรางนี่มันกาแฟหรือซุปเกลือทะเลกันแน่วะ เขาสำลักจนหน้าแดงมะปรางหัวเราะจนน้ำตาเล็ด โทษก็อยากให้พี่ได้ลิ้มรสใหม่ๆไงจะได้ไม่จำเจฮ่าฮ่า แต่ครั้งนี้สมชายไม่ขำเขาวางถ้วยกาแฟลงแรงๆแล้วลุกออกจากบ้านไปโดยไม่พูดอะไรมะปรางหัวใจหล่นวูบรู้ว่าตัวเองเล่นแรงเกินไป เธอนั่งเงียบน้ำตาคลอรอจนเขากลับมาตอนเย็นเธอจึงวิ่งไปกอดจากด้านหลัง พี่ชายหนูขอโทษหนูไม่คิดว่าพี่จะโกรธจริงๆหนูแค่อยากเห็นพี่ยิ้ม สมชายหันมามองน้ำเสียงยังดุแต่สายตาอ่อนลง ฉันบ่นก็เพราะเป็นห่วงเธออย่าคิดว่าฉันไม่รักเลยนะ คืนนั้นแทนที่จะมีเสียงบ่นก็มีเพียงความเงียบที่อบอุ่นหญิงสาวหัวใจเต้นแรงรู้ว่าความรักของเขาไม่เคยหายไปวันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงเต็มไปด้วยการบ่นและการแกล้งแม้บางครั้งจะงอนจริงทะเลาะจริงแต่สุดท้ายก็กลับมาหัวเราะด้วยกัน วันครบรอบแต่งงานปีที่ห้ามะปรางแกล้งทำทีลืมไม่จัดงานไม่ทำอาหารพิเศษสมชายบ่นตั้งแต่เช้า นี่มันวันอะไรก็ไม่รู้ไม่มีของกินดีๆเลยบางทีมีขี้แกล้งก็คงลืมผัวแล้วมั้ง มะปรางยิ้มเงียบๆจนถึงค่ำก่อนจะเปิดห้องครัวให้เห็นเค้กโฮมเมด เล็กๆที่เธอทำเองพร้อมเขียนคำว่า ถึงผัวขี้บ่นที่สุดในโลกแต่เป็นผัวที่หนูรักที่สุด สมชายยืนนิ่งน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวเขาหันไปบ่นเสียงแหบ โอ๊ยทำไมไม่บอกแต่แรกจะได้ไม่ต้องบ่นทั้งวัน ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกันก่อนกอดแน่นๆใต้แสงไฟอุ่นในบ้านไม้เล็กๆและนั่นทำให้ทั้งสองเข้าใจตรงกันว่า ชีวิตคู่ที่แท้จริงไม่ได้สวยหรูเหมือนละครแต่คือการยอมรับทั้งเสียงบ่นและเสียงแกล้งที่ทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ